นาฬิกาดีๆ ไม่จำเป็นต้องจ่ายราคาเต็มก็ได้ครับ กับ Speake Marin เรือนนี้ 10 เรือนในโลกมาดูกันครับ สวัสดีครับกับรายการ Watch is it กับผมหนุ่ยเบนเยี่ยม แน่นอนครับ ผมมักจะนำนาฬิกาหน้าตาแปลกๆ ใหม่ๆ หรือว่ามีความพิเศษมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังวันนี้มากับนาฬิกา Speake Marin อีกแล้วครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยผมเอา Speake Marin รุ่น Piccadilly ที่หน้าตาธรรมดาธรรมดาแต่มีฟังก์ชันที่น่าสนใจก็คือสามารถเก็บลานได้ถึง 5 วัน วันนี้มาถึงอีกตัวหนึ่งเพราะว่าพอ Speake Marin เข้ามาก็เริ่มรู้สึกแบบว่าสนใจ Speake Marin มากขึ้น แล้วก็ตัวที่แล้วโดนรุ่นน้องซิลไปเรียบร้อยแล้วครับเรือนนี้ก็คิดว่าจะไม่โดนใครซิลไปนะครับ ก็เพิ่งได้มาแล้วกันกับ Speake Marin เรือนนี้ ก่อนที่จะไปเปิดดูกันครับว่าข้างในเรือนนี้คืออะไรผมเล่าประวัติของปีเตอร์ Speake Marin นิดนึงแล้วกัน เพื่อเพื่อนๆเผื่อจะอินมากขึ้นนะกับแบรนด์นี้ว่าที่มาที่ไปเป็นไง ต้องบอกว่าคุณปีเตอร์เนี่ยแกเกิดที่อังกฤษครับ เดี๋ยวผมเล่าประวัติขออ่านไปหน่อยนะว่าประวัติแกยาวเหลือเกิน แกเกิดตั้งแต่ปี 1968 ครับ ที่เมืองเอสเซ็กประเทศอังกฤษ หลังจากนั้นเนี่ยไปเรียนที่ Hackney Technology College แล้วก็ไปต่อที่ WOSTEP หรือ Watchmaker of Switzerland and Training and Education Program ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็เข้ามาร่วมงานกับ Somlo Antique ที่มาซ่อมนาฬิกา หลังจากนั้นนะในปี 1996 ก็ย้ายไปทำงานกับปาปี้ผู้ที่คร่ำหวอดในเรื่องของการทำนาฬิกาชั้นสูงครับ พอเขาเข้าไปทำนาฬิกาชั้นสูง เขาก็เริ่มเรียนรู้ซึมซับข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับนาฬิกาชั้นสูงเข้ามาในปี 2000 ก็เริ่มเปิดเวิร์กช็อปเป็นของตัวเองครับ ภายใต้ชื่อ Speake Marin หลังจากนั้นในปี 2002 ก็เริ่มทำแบรนด์ของตัวเอง แล้วก็ทำนาฬิกาของตัวเองขึ้นมาเลยนะ ภายใต้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า Foundation Watch แล้วด้วยความมุ่งมั่นของคุณปีเตอร์ Speake Marin เนี่ย แกก็พยายามพัฒนาตัวของนาฬิกาโดยสร้างเคสตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Piccadilly แต่รอบนี้ครับเขานำไอเดียเหล่านั้นมาเพิ่มเติม ทีนี้ตัวของ Speake Marin เนี่ยก็อยู่บริษัทไปจนถึงประมาณปี 2012 ครับ แล้วก็มี partner เข้ามา หลังจากที่พอมี partner เข้ามาก็มี CEO คนใหม่มาทำงานแทนเขา เขาก็ไปทำเป็น watchmaker อย่างจริงจังครับ พยายามพัฒนาโมดูลต่างๆ เรื่องของเครื่องต่างๆ อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยลงรอยกับ partner ใหม่ที่เข้ามาครับ ปี 2017 ก็เลยบอกว่านั้นแยกย้ายแล้วกัน Speake Marin ก็ออกไปทำโปรเจกต์ต่างๆ ตามความต้องการของตัวเอง ส่วนแบรนด์ Speake Marin ก็ยังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าคุณปีเตอร์จะไม่ได้อยู่ที่บริษัทแล้วก็ตามนะครับ แต่ชื่อยังคงอยู่แหมต้องเล่าแบบแรปเลยนะ เพื่อจะให้ทุกคนตามทัน ทีนี้มาดูโลโก้กันนิดนึงครับ ตัว Speake Marin เนี่ยจะมีโลโก้กลมๆอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมให้กล้องหน้าดูด้วย นี่เห็นไหมครับ มีโลโก้กลมๆอยู่ตรงนี้ และไอ้โลโก้กลมๆเนี้ยมันคืออะไร ก็ต้องบอกว่าไอ้โลโก้กลมๆเนี้ยมันก็คือตัว Topping Tool ครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องทำนาฬิกาในยุคโบราณครับ สมัยก่อนมันยังไม่มีมอเตอร์มันยังต้องหมุนๆเอานะ ไอ้ตัวนี้มันเหมือนเป็นตัวส่งกำลังครับ ผ่านสายพานแล้วก็ไปจัดการว่าจะเจียฟันของเฟืองหรือว่าอาจจะไปทำลวดลายต่างๆ หรือทำงานชิ้นเล็กๆนะครับ ที่ต้องใช้การหมุน เดี๋ยวนี้มันใช้เป็นมอเตอร์แล้วสมัยก่อนยังใช้มือหมุนนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นเฟืองต้นหลักนะที่จะขับเคลื่อนให้เกิดสิ่งต่างๆ เกิดขึ้นนะ มันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของ Speake Marin ที่เรียกว่า Topping Tool นั่นเองครับ กับเรือนนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันก่อนเลยแล้วกันนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าเรือนที่ผมได้มาเนี่ยแน่นอนครับ มีความพิเศษอยู่แน่ๆครับ เนื่องจากว่า Speake Marin เรือนนี้เนี่ยเราเรียกว่า one and two open work ครับ มันมีอะไรเกิดขึ้นกับ one and two เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันละกันนะครับผมมีเขาเรียกว่าอะไรนะใบcertificate ตั้งแต่ปี 2022 นะครับ มาดูนิดนึงแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไงเราแกะกล่องก่อนแล้วกัน ซองนะเหมือนเดิมเลย ยังคงเอกลักษณ์อยู่เพราะว่าเรือนนี้ใช้โมเดลที่เป็นเรียกว่า Piccadilly เหมือนกันครับ Piccadilly เนี่ยมันถูกคิดค้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2002 นะครับ โดยคุณปีเตอร์เองเนี่ยเขาต้องการที่จะสร้าง iconic ของมันขึ้นมาว่าเขาต้องการสร้างขาแล้วก็เรือนของนาฬิกาเนี่ยให้ดูคลาสสิกแล้วก็ดูทันสมัยไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวผมขออนุญาต move ตัวนี้ออกแล้วก็ขอถาดเข้ามาแทนนะครับ โอเคครับ หลังจากแกะออกมาเพื่อจะได้ให้ดูแล้วนะครับ อยากให้เห็นว่าตัวเรือนเนี่ยมันเป็นดีไซน์ของ Piccadilly เลย เนื่องจากแนวความคิดของทางแบรนด์ Speake Marin เนี่ยต้องการที่จะดึง iconic ของตัว Speake Marin ดั้งเดิมเนี่ยมาใช้ก็คือเอาเคส Piccadilly เนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันสวยมากยิ่งขึ้น ถามว่ามันสวยมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพราะอะไร ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยดูคลิปเก่าของผมจะเห็นว่าตัวของเคสเนี่ยค่อนข้างหนามาก คราวนี้ครับเคสบางลงครับ แต่ยังได้ขาแบบเดิมที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ แล้วมีความพิเศษเพิ่มขึ้นอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่ากันทีละเรื่อง เรือนที่ผมถืออยู่เนี่ยมีขนาด 38 มิลลิเมตรซึ่งผมว่ามันเป็นไซส์ที่กำลังสวย เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีไซส์อยู่ 2 อันก็คือ 42 มิลกับ 38 มิล แล้วก็มีวัสดุให้เลือกอยู่ 2 อย่างก็คือไทเทเนียมกับ rose gold ตัวผมเองเนี่ยครั้งแรกผมไปได้ไทเทเนียมมาก่อนครับ เป็นไทเทเนียม 42 มิล แล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็สวยดีนะ แต่ว่าผมอยากได้สีทองเพราะผมชอบทองนะ ปรากฏว่ามีเรือนทองเข้ามา ผมก็เลยเอาเรือนนั้นไป trade ครับ ก็เลยได้เรือนนี้มา สวยไหมครับสำหรับเรือนนี้นะครับความพิเศษมันอยู่ที่เครื่องครับเครื่องนี้เราเรียกว่า SMA 01 ก็คือ Speake Marin Auto 01 นั่นเองนะชื่อย่อก็ SMA ตัวนี้มันมีการปรับปรุงค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นโบราณของ Speake Marin นะในอดีตเนี่ยเขาก็จะต้องการให้มีการกักเก็บสำรองเวลาไว้ได้นานๆนะครับประมาณสัก 5 วัน แต่รุ่นนี้ไม่ถึงครับประมาณ 52 ชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันทีละเรื่องทำไมรุ่นนี้ถึงชื่อ One and Two ครับเพราะว่าชื่อนี้ได้มาจากเจ้าตัวเข็มวินาทีที่อยู่บริเวณนี้ครับเนื่องจากว่ามันอยู่บริเวณหลักของชั่วโมง 1 และ 2 นั่นเองครับมันก็เลยอยู่ระหว่างนั่นเองก็เพื่อที่จะให้ micro rotor บริเวณนี้กับตรงตลับลานเนี่ยมัน balance กันเป็น 3 จุดเห็นไหม แล้วก็ sun ray นะหรือว่าการขัดให้เกิดเป็นคล้ายๆกับลำแสงของพระอาทิตย์เนี่ยมันทำให้เครื่องดูสวยมากขึ้นแล้วก็เป็นรูปแบบที่เรียกว่า Open Work ครับคำว่า Open Work ก็คือเราสามารถเห็นการทำงานของเครื่องได้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นลานดูนะทั้งๆที่นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาออโต้นะครับแต่เดี๋ยวผมลองขึ้นลานดูเราสามารถที่จะขึ้นลานจากเม็ดมะยมได้นะครับแล้วก็พอเราขึ้นลานไปแล้วเนี่ยเข็มวินาทีก็จะเริ่มเดิน โอเคครับเข็มวินาทีเริ่มเดินแล้วเห็นไหมครับพอผมขึ้นลานนะเข็มวินาทีก็จะเริ่มเดินมันทำให้เราเห็นครับว่าเครื่องเนี่ยกำลังทำงานความพิเศษของขาเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าในอดีตเนี่ยขาของมันจะต้องไขแบบนี้ครับไขแล้วก็เอาออกทั้งสองข้างเพื่อจะดึงแกนออกแต่รุ่นใหม่เนี้ยไม่แล้วเพราะถึงแม้ว่าตรงนี้จะไขได้แต่ข้างในขามันเล็กลงครับสามารถที่จะใช้สปริงบาร์ปกติเนี่ยใส่ได้ ก็เรียกว่ามีการพัฒนาให้มันดีขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ทำให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับพอมาดูข้างหลังครับเราจะเห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมีการทำเป็น sun ray เหมือนกันนะให้ความสวยงามเหมือนด้านหน้าแล้วก็ตรงด้านข้างบริเวณที่เป็น micro rotor นะครับอยู่ตรงข้ามกับเม็ดมะยมเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของ Topping Tool นะมาติดอยู่ข้างบนด้วยซึ่งเป็นโลโก้ของทาง Speake Marin นะครับแล้วก็เคสเนี่ยทำจากตัวทองคำ 18K หรือทองคำ750 นะเป็น Red Gold หรือว่าชาวบ้านเขาอาจจะเรียก Pink Gold ก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับแต่ว่าของ Speake Marin เองเนี่ยเรียกว่า Red Gold ครับความสวยของมันเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าที่ไม่มีหน้าปัดเนื่องจากว่าเป็นรุ่นของ Open Work ครับแล้วก็ใช้วิธีการคือสร้าง Index นะมาอยู่ขอบด้านนอก ก็จะเป็นนาทีกับชั่วโมงนะครับโดยชั่วโมงก็จะเป็นขีดใหญ่ๆนะแล้วก็ตัวของ Speake Marin เนี่ยแอบมาอยู่เป็นแถบเล็กๆอยู่บริเวณตรงนี้ นี่อยู่ระหว่างเลข 7 ไปเลข 8 นะผมว่าลงตัวมากเลยมันอยู่ตรงกันข้ามกันแล้วก็ความพิเศษก็คือตรงเข็มครับเพราะเป็น signature ของทาง Speake Marin เลยเรียกว่าเข็มทรงเบลูก้าแล้วก็เป็น heart shape ด้วย ก็ตัวเข็มเนี่ยเคลือบทองไว้นะเข้าใจว่าเป็นไทเทเนียมแหละแล้วก็ใช้วิธีการเคลือบทองเราจะเห็นว่าค่อนข้างสวยแล้วก็ลงตัวมากๆส่วนของสายนะครับแล้วก็ buckle สายเป็นจระเข้แล้วก็ buckle นะเป็นทองคำ 18K Red Gold เหมือนกันขนาดสายเนี่ยคือ 20-18 นะเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยเรื่องของเครื่องอีกเล็กน้อยครับ ขึ้นข้อแล้วนะครับกับ Speake Marin Piccadilly 1 and 2 ครับซึ่งเป็นเครื่องตัวใหม่ที่ตอนนี้ลงเข้าไปในหลายๆโมเดลเลยก็ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะเดี๋ยวผมให้ดูภาพ top view ก่อนแล้วกันนะแล้วก็เล่าไปพร้อมๆกันสำหรับเรือนนี้เนี่ยผลิตเพียงแค่ 10 เรือนในแต่ละไซส์นะครับก็คือ 38 กับ 42 อย่างละ 10 เรือนแล้วก็ทุกเรือนก็จะมีการสลักไว้ว่าเป็นเรือนที่เท่าไหร่นะครับส่วนของตัวไทเทเนียมเนี่ยจะผลิตอย่างละ 20 เรือนครับโอเคสวยไหมครับ ชอบไม่ชอบฮะเรือนนี้ราคาค่างวดตั้งแต่ตอนที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ 29,600 สวิสฟรังก์ครับหรือประมาณ 1,150,000 แต่ว่าผมซื้อมือ2มาราคาก็ย่อมเยาลงไปเกินครึ่งนะครับอยู่ประมาณสักไม่เกิน 500,000 บาทสำหรับใครที่มองหานาฬิกาดีๆคุณภาพดีๆในราคาไม่แพงก็ลองดูแบบนี้ก็ได้ครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องซื้อนาฬิกาใหม่ทันทีนะครับบางทีซื้อมือ2ก็อาจจะได้ราคาที่ดีแล้วก็ได้คุณภาพระดับนี้กันเลยทีเดียวครับชอบไม่ชอบครับกับนาฬิกา Speake Marin เรือนนี้ Piccadilly 1 and 2 ครับหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบแล้วกลับมาพบกับรายการ Watch Is It ฝากกดติดตามช่อง Crazy Dial และ Benyiam Channel แล้วพบกันทุกวันอาทิตย์ครับสวัสดีครับ